ทักทายสบายดีเนาะ แรงของวันที่สองเนาะเดือนแปดป้า นี่คือโชเฟอร์รถฟอร์ดเนาะเอาเบิ่งทางที่ยากที่สุดเนาะที่รถ รถค่ารถลากรถค่าเนาะ ว่ารถค่ารถ รถน้ำมันบ่ หลายรถเนาะ ลากยังก็บ่ขึ้นเนาะ ต้องไปรถจุกมาลากเอา <laughs> แต่รถเฮาก็คากันเนาะคันขาวทางหลังเฮาตอนนี้ ชม นี่เนาะ ทางขึ้นภูเนาะพี่น้อง มา ไปใช้รถฟอร์ดลากรถลากคันบางใหญ่สิขึ้นหรือบ่ ลองเบิ่ง นี่เนาะ หน้ารถสแต็งน้ำมันเนาะคันหนึ่ง รถลาก อ๋อ ติดกันเป็นแถวแต่ละมือ ขึ้นบ่ได้เนาะ เอ้า ถ่ายผิดเลยโอ้ มาแล้วสิขึ้นอยู่บ่ บ่ขึ้นดอก อ้าวใช่อันหนึ่งเออนี่ ดีนี่เนาะ กินแล้ว กินแล้ว เอาแล้วบ่ เลย อ่าจับถ่ายดู จับแน่ถ่ายถ่ายแล้วถ่ายวิดีโอแล้วมีแต่จับเลยนี่ โอ้ม่วนเนาะทางม่วน
อืม โฟวินค่าแล้วครับพี่น้อง โอ้รถรถติดเป็นแถวเลย โฟวินเอาเห็นแล้ว เฮ็ดไอ้น้องเขาเฮ็ด โอ้ วินตายแล้ว วินได้แต่ข้างเดียวข้างหนึ่งบ่วิน สุดยอดสุดยอด สี่ล้อคือจากสบายเลย เอามาเบิ่ง ไอ้น้องพูด จักล้อว่าหลุดหลุดหลุดพวกจักล้อว่า สเปดบ่ ขึ้นบ่ได้
บ่ได้แล้วทางเงิน
ใช่
ฮะ คันใดดับ
แบตดับ
รถไปบ้านจริงเด้อ เออนั่นนี่รถหนา
เอาละเอ็นซ้ายเอ็นขวา
คือว่านี่ชิบหว่าลูกเนี่ย นี่เป็นเล็กไปเลย
ฟอร์ด ฟอร์ดเรนเจอร์
คันนี้นิ่มขึ้นอยู่แล้ว
แข็งแกร่งไม่เกรงใจใครนะ สม สมโฆษณาโอ้ขนาดฟอร์ดเด้อพี่น้องเด้อ
เอา ถอยลงมาฟอร์ดเฮาบัดนี้ คันใด
ประมาณสิบหกพันหนึ่งนะ
หืม
แกขึ้นเลยนะ
แกขึ้นก็แกขึ้นซะลองแกเลยเดี๋ยวรถจกมาแล้วย่าย่าให้รถจกดึงนะ
สามแสน
หมดแล้วรถเอาเอารถเอาแก
บ่ ให้มันดึงก็ได้ดอกให้แสนหนึ่งก็ได้ดอก
ไปดูพวกเขามาสามแสน
สามแสนบาท
คุณนี่มาแก่บ่เขามาแก่รถเขาบ่
เขาใกล้บ้านเลยแหละ
เฮ้ยคันอื่นอันนี้
เขามาแก่รถเขา
อันนี้อันนี้ซื้อ ให้อันนี้พอแล้ว ลองรถเขาดึงก่อนก็ได้ติ
เออ แล้วคนอ่านมานำ
ไป
แม่ก็ชอบ
คันใด โมแมนที่ ว่าสิลงบ่
รถแม่ก็ชอบมา
ฮะ เดี๋ยววีโก้ข้างหลังนะ โอ้แม่นรถนั่นรถบอเขานี่ รถได้บอ เออ
บอลงเลยเอาลงอยู่
นี่เนาะ
เดินไปตามร่องกันนะเลย รถเททางนะทาง
ฮะ เห็นรถยัง
เอารถผมจะนอนให้ทางไหน
อันนี้ เออ
อาการลาวิชัย
อ่า ใครแก่ให้อยู่นี่บ่
ฮะ
เห็นยัง
ขี่รถน้ำข่อยขวมหน้ามาเลยเขียนเอา ขี่ขวมหน้ามาน้ำข่อย
<laughs> ขอขึ้นแฮบ่
คือเต็มรถแข่ง
ฮะ
คือเต็มรถแข่งนี่เราพูดโผดอยู่
อยู่ทางหลัง
คือตั้งหลัง
เออ
มันขี่รถรถมันอยู่พ้นมันจะถามว่าพี่นี่
เอ อรถมันรถมัน
แล้วรถพวกนี้ไปหาเมาว่ะเนี่ย
รถมันบ่หานะครับน้ำ
เออมันจอดอยู่พ้น
ขี่รถยังมา พวกนั้นก็จะมาในบ่อนี่แหละเขาเห็นเขาเอาสเปรย์ไปฉีดไม้ฮะ
ฮะ
นี่จูรถสองคัน
เออนี่บ่
อ่า
นี่เนาะ ต้องเอารถจกมาลากเอาถึงจะขึ้น
มาลงอยู่ใกล้
โอ้ยเป็นตะยะกระบอกเนาะ
ฮะ
ไม่ใช่เป็นตะยะกระบอกวะ เป็นตะยะไม่บ่อยเงินเลย
แต่ย่าเขาป่าแล้วแต่มือนะพูด
ตะยะได้
จะเช่ามานะพูด
เออนี่เดี๋ยวเปิดฟ้าดู
อันนี้โอเคมา ไปแล้ว
ไปแล้วนะ มา มา
ลูกว่ะ กี่ตูนได้เนาะ อ่า กี่ตูนพอดีแสลมลงแล้ว
คันหนึ่ง อีกคันหนึ่งคันหนึ่ง
ใช่ปะ
ฮะ บอ
เออมันเหยียบไปมันเหนียวลงไปเลยเนาะ
กลับละ
บ้านบางอะไรไปดูดอะไรกันแล้วมาดูดนั่นแล้ว ดูดไปเลยเมื่อกี้เพิ่มไม่ได้งอยกู
เอาเรียบร้อย